สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอก ที่ร้านก็จะมีปลาเนื้ออ่อนนะคะ ปลาเนื้ออ่อนตากแห้งที่ขายก็จะมีแบบวง แล้วก็เป็นแบบตัวตัว อันนี้เป็นแบบตัวตัวที่ชั่ง น้ำหนักเออชั่งขีดขายนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาอาจจะมีสวิงขึ้นลงบ้างเป็นบางที เพราะว่าแล้วแต่ราคาปลาเนื้อสดมานะคะ แล้วเราต้องมาตากแห้ง อันนี้ก็จะเทให้ดูนะ ก็อยู่ประมาณนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยกรัม นี่นะคะ ทอดกรอบๆหรือจะไปทำน้ำพริกปลาแห้งก็ได้ จะไปทำอย่างอื่นก็ได้ ทอดกรอบๆกินกับน้ำจิ้มซอสพริกนี่เนี่ยอร่อยเลยแหละ หรือจะกับแกมเราก็ได้นะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยกรัม อ่ะเดี๋ยวจะ วัดขนาดให้ดู ตัวปลาก็จะอยู่ความยาวจบขนาดนี้นะคะ ประมาณ เอ่อสิบสองเซน สิบเซนมั่งอยู่ประมาณสิบถึงสิบสองเซนโดยประมาณนะคะ ขนาดตัวปลาความยาวปลานะ เพราะว่าขนาดปลามันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ถุงให้ดูว่าทางร้านจะใส่แพ็คไปอย่างนี้ จะให้ถุงซิปไปเพราะว่าเวลาเก็บแล้วเวลาใช้ไม่หมดแล้วเก็บก็ใส่ถุงซิปเข้าตู้เย็นได้เลยเนาะ จะได้สะดวกในการเก็บ อ่ะนี่นะคะ